โรงเรียนบ้านนาหัวบ่อ ตั้งอยู่เลขที่ 126 หมู่ 7 บ้านหนองบัวแดง ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2 ก่อตั้งเมื่อปี 2506 มีเนื้อที่ประมาณ 12 ไร่ 3 งาน 60 ตารางวา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านนาหัวบ่อ มุ่งพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพและมาตรฐาน เน้นการให้โอกาสทางการศึกษา แก่ประชากรในวัยเรียน ให้มีคุณธรรมจริยธรรม ใช้เทคโนโลยี ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน และมีทักษะพื้นฐานในการดำรงชีวิต สำนึกในคุณค่าของสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และศิลปวัฒนธรรม เน้นให้ชุมชนมีส่วนร่วม รับผิดชอบและชื่นชมในสถาบัน คำขวัญประจำโรงเรียน สามัคคี มีวินัย ใฝ่ศึกษา หาประสบการณ์ อัตลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทดี มีจิตอาสา เอกลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรมล้ำเลิศ ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างส่องโลก สีประจำโรงเรียน ม่วง ขาว โดยมีนายสุเมธ คลีล้วน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และนายนเรศ มากอง เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย เป็นโครงการที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาพระราชทานพระราชดำริ ให้คณะกรรมการนำไปพิจารณาริเริ่มดำเนินการนำร่องในประเทศไทย โดยได้ทอดพระเนตรตัวอย่างโครงการนี้ คราวเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศเยอรมนี เมื่อปี พ.ศ. 2552 คณะกรรมการโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย จึงได้ติดต่อกับมูลนิธิ โดยการประสานงานของมิสเตอร์โทมัส ทิลมาน เพื่อขออนุญาตนำกิจกรรมนี้มาทดลองทำในประเทศไทย บัดนี้ทั้งสองฝ่ายได้ทำความตกลงร่วมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่มาของโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย มาจากการประเมินผลนานาชาติของโครงการพิซซ่า พบว่าความรู้และทักษะทางวิทยาศาสตร์ของเด็กไทย ยังอยู่ในระดับต่ำกว่าค่าเฉลี่ย อีกทั้งยังขาดแคลนนักวิทยาศาสตร์และวิศวกร ที่จะร่วมมือขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศ งานวิจัยยืนยันว่า เราควรสร้างทัศนคติที่ดีด้านการเรียนรู้ ทักษะและกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ให้กับเด็กตั้งแต่ระดับปฐมวัย อายุ 3-6 ปี เพราะเป็นช่วงที่มีความสามารถในการเรียนรู้และจดจำมากที่สุด ซึ่งโครงการได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และเป็นแนวทางการพัฒนาการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน โดยในนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นักเรียนจะได้ทำกิจกรรมไม่น้อยกว่า 8 กิจกรรมตามความเหมาะสม ดังนี้ 1. ไม่เห็นไม่ได้ยิน 2. ลายนิ้วมือ 3. โครงกระดูก 4. การปรุงรส 5. การทดสอบความรู้สึก 6. ความสูงของฉัน 7. มือยาง และ 8. การได้รับกลิ่น กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมไม่เห็นไม่ได้ยิน วัตถุประสงค์ของกิจกรรม 1. เพื่อสังเกตและอธิบายความสำคัญของตาและหู 2. เพื่อออกแบบวิธีการสื่อสาร เมื่อตาและหูไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ ผลจากการทำกิจกรรม นักเรียนสะท้อนความสำคัญของการใช้ประสาทสัมผัสในชีวิตประจำวันได้แก่ การมองเห็นและการได้ยิน สามารถบอกความสำคัญของตาและหูได้ว่า ตาใช้มองดูสิ่งต่างๆ และหูใช้ฟังเสียง ถ้าตาและหูไม่สามารถทำหน้าที่ได้ตามปกติ จะส่งผลให้การทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันยาก หรือลำบากขึ้น ดังนั้นจึงต้องมีการใช้วิธีการอื่นในการสื่อสารแทนการพูดหรือการฟังเสียง กิจกรรมไม่เห็นไม่ได้ยิน ทำให้นักเรียนเกิดทักษะ เช่น นักเรียนสังเกตและสามารถอธิบายความแตกต่างเกี่ยวกับหน้าที่ของตาและหูได้ นักเรียนสามารถเรียนรู้การทำงานให้สำเร็จด้วยความสามารถของตนเอง โดยอาศัยความรู้ที่ได้มาจากการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมลายนิ้วมือ วัตถุประสงค์ของกิจกรรม 1. เพื่อสังเกต บอกลักษณะของลายนิ้วมือ และเปรียบเทียบลายนิ้วมือของนิ้วต่างๆของตนเอง 2. เพื่อสังเกต เปรียบเทียบ และระบุความแตกต่างของลายนิ้วมือของตนเองกับเพื่อน 3. เพื่ออภิปรายและลงข้อสรุปเกี่ยวกับลายนิ้วมือของแต่ละบุคคล ผลจากการทำกิจกรรม นักเรียนเรียนรู้รูปแบบและลักษณะเฉพาะของลายนิ้วมือ สามารถนำความรู้เรื่องลายนิ้วมือไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ นอกจากนี้ กิจกรรมลายนิ้วมือยังสามารถทำให้เด็กเกิดทักษะ เช่น นักเรียนสามารถสังเกตและอธิบายความแตกต่างของลายนิ้วมือได้ สามารถสังเกตและใช้เครื่องมือในการสังเกตและจำแนกประเภทของลายนิ้วมือได้ กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมโครงกระดูก วัตถุประสงค์ของกิจกรรม 1. เพื่อสังเกต วัดความยาว และบอกรูปร่างของกระดูกแขนและมือของมนุษย์ 2. เพื่อสร้างแบบจำลองแขนและมือ และบอกความแตกต่างของกระดูกแขนและมือจริง กับแบบจำลองที่สร้างขึ้น ผลจากการทำกิจกรรม นักเรียนสะท้อนได้ว่า กระดูกมีความสำคัญต่อร่างกาย เนื่องจากทำหน้าที่เป็นโครงร่าง ให้ร่างกายคงรูปอยู่ได้ และยังสามารถอธิบายได้ว่า กระดูกในส่วนของแขนและมือ มีลักษณะและหน้าที่เหมือนและแตกต่างกัน โดยกิจกรรมโครงกระดูกทำให้นักเรียนเกิดทักษะ เช่น นักเรียนสามารถสังเกตและอภิปรายความแตกต่างของกระดูกแขนและมือได้ สามารถสร้างและใช้แบบจำลอง อธิบายส่วนประกอบของกระดูกแขนและมือ นักเรียนสามารถวางแผนและดำเนินการกิจกรรมด้วยตนเองอย่างอิสระ กิจกรรมที่ 4 กิจกรรมการปรุงรส วัตถุประสงค์ของกิจกรรม เพื่อสังเกต ทดลอง และอธิบายวิธีการแก้รสชาติ ผลจากการทำกิจกรรม นักเรียนสะท้อนได้ว่า รสชาติของน้ำซุปสามารถแก้ไขได้ การรับรู้ถึงรสชาติน้ำซุปได้ เกิดจากเซลล์ประสาทสัมผัสบนลิ้นรับรส แล้วส่งผ่านข้อมูลไปยังสมอง เพื่อให้รู้สึกได้ถึงรสชาติต่างๆ เช่น รสเค็ม รสหวาน รสเปรี้ยว กิจกรรมการปรุงรสสามารถทำให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการคือ ทำความเข้าใจ และตั้งสมมุติฐานการทดลอง และส่งต่อไปยังสมมุติฐานการทดลองอื่นๆ สามารถบันทึกผลการทำกิจกรรมได้ สามารถวางแผนและดำเนินการกิจกรรมด้วยตนเองอย่างอิสระ กิจกรรมที่ 5 กิจกรรมการทดสอบความรู้สึก วัตถุประสงค์ของกิจกรรม เพื่อสังเกตและเปรียบเทียบการรับความรู้สึกของผิวหนังบริเวณต่างๆ ที่ฝ่ามือและนิ้วมือ ผลจากการทำกิจกรรม นักเรียนสะท้อนความสำคัญของการใช้ประสาทสัมผัสในชีวิตประจำวันได้แก่ การสัมผัส สามารถเปรียบเทียบความแตกต่างของการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของฝ่ามือและนิ้วมือได้ ซึ่งจากกิจกรรม ผลปรากฏว่านักเรียนแต่ละคนมีการรับความรู้สึกที่ไม่เท่ากัน ทักษะที่เกิดกับเด็ก ทักษะกระบวนการ นักเรียนสามารถสังเกตและอธิบายความแตกต่างของการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของฝ่ามือและนิ้วมือได้ นักเรียนสามารถเรียนรู้การทำงานให้สำเร็จด้วยความสามารถของตนเอง โดยอาศัยความรู้ที่ได้มาจากการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง กิจกรรมที่ 6 กิจกรรมความสูงของฉัน วัตถุประสงค์ของกิจกรรม วัดและเปรียบเทียบความยาวของเท้ากับความสูงของร่างกายตนเอง โดยใช้หน่วยวัดที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน และหน่วยวัดที่เป็นหน่วยมาตรฐาน ผลจากการจัดกิจกรรม นักเรียนสามารถตรวจสอบและกำหนดวิธีการวัด เพื่อบอกความยาวของส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์ได้ จากการคาดคะเนความสูงของมนุษย์ จะสูงเท่ากับความยาวของเท้าประมาณ 7 เท้าเท่านั้น กิจกรรมความสูงของฉัน สามารถทำให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการเช่น นักเรียนสามารถสังเกตและอธิบายความแตกต่างของความสูง และความยาวเท้าได้ สามารถบันทึกผลการทำกิจกรรม สามารถวัดและใช้จำนวน โดยใช้หน่วยวัดที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน และหน่วยวัดที่เป็นมาตรฐานได้ สามารถคาดการณ์หรือพยากรณ์ความสูงได้ กิจกรรมที่ 7 กิจกรรมมือยาง วัตถุประสงค์ของกิจกรรม 1. เพื่อสังเกตและอธิบายหน้าที่ของกระดูกมือของมนุษย์ 2. เพื่อสร้างแบบจำลองและเปรียบเทียบแบบจำลองมือกับมือจริง 3. เพื่อสังเกตและอธิบายความสัมพันธ์ของลักษณะและหน้าที่ของกระดูกมือ ผลจากการทำกิจกรรม นักเรียนสะท้อนได้ว่า มือจำลองมีลักษณะบางประการที่เหมือนและแตกต่างจากมือจริง มือที่มีกระดูกจะช่วยให้หยิบจับและถือสิ่งของได้ โดยกิจกรรมมือยางทำให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการ คือนักเรียนสามารถสังเกตและอธิบายความแตกต่างของมือจำลองกับมือจริงได้ สามารถทำกิจกรรมโดยสร้างและใช้แบบจำลองในการสะท้อนความเข้าใจเกี่ยวกับกิจกรรมได้ กิจกรรมที่ 8 กิจกรรมการได้รับกลิ่น วัตถุประสงค์ของกิจกรรม 1. เพื่อสังเกต ทดลอง และอธิบายการใช้ประสาทสัมผัสในการดมกลิ่น 2. เพื่อสังเกตและบอกแหล่งที่มาหรือต้นตอของกลิ่น ผลจากการทำกิจกรรม นักเรียนสะท้อนได้ว่า การรับกลิ่นของแต่ละคนมีความแตกต่างกัน เนื่องจากการรับสัมผัสที่แตกต่างกันของแต่ละคน และคนจะได้รับกลิ่นนั้นก็ต่อเมื่อกลิ่นนั้นมีระดับความรุนแรงของกลิ่นในระดับหนึ่ง กิจกรรมการได้รับกลิ่น นักเรียนได้รับกระบวนการทำความเข้าใจ และตั้งสมมติฐานการทดลองและพยากรณ์ สามารถวางแผนและดำเนินการทดลอง ออกแบบและบันทึกผลการทดลองได้ นักเรียนสามารถสังเกตและอธิบายความแตกต่างของกลิ่นที่ได้รับได้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับประถมศึกษา นักเรียนทุกคนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ได้ทำกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษาไม่น้อยกว่า 8 กิจกรรม คือไม่เห็นไม่ได้ยิน ลายนิ้วมือ โครงกระดูก การปรุงรส การทดสอบความรู้สึก ความสูงของฉัน มือยาง และการได้รับกลิ่น จากการปฏิบัติกิจกรรมดังกล่าวนั้น นักเรียนมีความสนใจที่จะต่อยอดความรู้จากกิจกรรมการปรุงรส เพื่อสังเกต ทดลอง และอธิบายวิธีการแก้รสชาติ โดยได้สนใจอยากปรุงรสขนมหวาน อีกทั้งในท้องถิ่น มีวัสดุธรรมชาติที่สามารถนำมาทำสีสัน เหมาะแก่การสร้างสรรค์ขนมหวานได้ จึงได้จัดทำโครงงาน ธรรมชาติสร้างสรรค์ มหัศจรรย์วุ้นหลากสีขึ้น วัตถุประสงค์ของการศึกษา 1. เพื่อให้นักเรียนได้ต่อยอดความรู้จากการปฏิบัติกิจกรรมการสืบเสาะเกี่ยวกับร่างกาย ระดับประถมศึกษา ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา 2565 ในหัวข้อกิจกรรมการปรุงรส 2. เพื่อให้นักเรียนทดสอบและเปรียบเทียบรสชาติของวุ้นที่ปรุงรสด้วยกะทิและนมจืด 3. เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาการทำวุ้นจากสีที่ได้ในธรรมชาติ ในการทำโครงงานธรรมชาติสร้างสรรค์มหัศจรรย์วุ้นหลากสี มีขั้นตอนและวิธีการดำเนินงานดังนี้ ขั้นตอนแรก ขั้นตอนการเตรียมสีจากธรรมชาติ 1. สีเขียว นำใบเตยมาล้างให้สะอาด หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆประมาณ 1-2 ข้อนิ้วมือ เพื่อนำไปปั่น 2. นำใบเตยไปปั่น โดยเอาใบเตยใส่โถปั่นแล้วเติมน้ำประมาณ 100 มิลลิลิตร ทำการปั่นจนละเอียดแล้วกรองด้วยกระชอนกรองเพื่อเอาแต่น้ำ สีเหลือง นำฟักทองที่ปอกเปลือกแล้วมาหั่นเป็นชิ้นๆ เพื่อทำการต้มหรือนึ่งให้สุก เมื่อสุกนิ่มแล้ว ตักออกพักไว้ให้เย็น จากนั้นบดฟักทองด้วยทัพพีหรือช้อนให้ละเอียด แล้วเติมน้ำประมาณ 100 มิลลิลิตร คนให้เข้ากัน แล้วทำการกรองด้วยกระชอนกรองเพื่อแยกน้ำ สีชมพูแดง ล้างเมล็ดถั่วแดงให้สะอาด จากนั้นนำไปต้ม เติมน้ำ 100 มิลลิลิตร ต้มจนน้ำมีสีชมพูแดงตามต้องการ แล้วนำไปกรองด้วยกระชอนกรองเพื่อเอาแต่น้ำ สีฟ้าน้ำเงิน ล้างดอกอัญชันให้สะอาด จากนั้นนำไปขยี้กับน้ำ 100 มิลลิลิตร จนมีสีฟ้าน้ำเงินตามต้องการ แล้วนำไปกรองด้วยกระชอนกรองเพื่อเอาแต่น้ำ ได้สีจากธรรมชาติครบ4สีตามต้องการ ขั้นตอนการทำวุ้น 1. ผสมน้ำเปล่ากับผงวุ้นคนให้เข้ากัน แล้วแช่ทิ้งไว้ 10 นาที เพื่อให้ผงวุ้นอิ่มน้ำ 2. เปิดไฟต้มให้เดือด คนจนผงวุ้นละลาย ใส่น้ำตาลและเกลือเล็กน้อยลงไป 3. เทน้ำกะทิหรือนมสดลงไป เคี่ยวให้เข้ากันจนน้ำกะทิเดือด จากนั้นเติมสีจากธรรมชาติตามความชอบ ชิมรสชาติ แล้วปิดไฟ 4. เทวุ้นทีละสีทีละชั้นลงไปในภาชนะที่เตรียมไว้ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นเพื่อให้วุ้นแข็งตัวมากขึ้น ได้วุ้นพร้อมรับประทานแล้วค่ะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูล จากการสัมภาษณ์กลุ่มตัวอย่างทั้งหมด 15 คน เมื่อให้กลุ่มตัวอย่างทดลองชิมรสชาติที่ปรุงรสด้วยกะทิและนมจืด พบว่ามี 15 คนชอบวุ้นที่ปรุงรสด้วยกะทิมากกว่าวุ้นที่ปรุงรสชาติด้วยนมจืด ผลการวิเคราะห์ปัญหาและข้อเสนอแนะของโครงงานธรรมชาติสร้างสรรค์มหัศจรรย์วุ้นหลากสี ปัญหาคือ ถ้าวุ้นละลายไม่หมดจะเป็นเม็ดขุ่นเล็กๆ และให้สีที่ไม่ใส แต่สามารถเซ็ตตัวได้เร็วแม้ไม่ต้องเข้าตู้เย็น จากการศึกษาสามารถสรุปผลได้ดังนี้ รสชาติของวุ้นที่ปรุงด้วยกะทิมีรสชาติที่อร่อย กลมกล่อม และกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด 15 คน ชื่นชอบมากกว่าวุ้นที่ปรุงรสด้วยนมจืด ตรงกับสมมุติฐานที่ว่า วุ้นที่ปรุงรสด้วยกะทิจะมีรสชาติที่ดีและอร่อยกว่าวุ้นที่ปรุงรสด้วยนมจืด การอภิปรายผลการศึกษา จากการศึกษาโครงงานธรรมชาติสร้างสรรค์มหัศจรรย์วุ้นหลากสี สามารถนำมาอภิปรายผลได้ดังนี้ จากตารางที่ 4.1 พบว่ากลุ่มตัวอย่างทั้งหมด 15 คน ชอบวุ้นที่ปรุงรสด้วยกะทิ เพราะมีความแน่นของวุ้น มีความหวาน มัน ไม่เค็ม รสชาติกลมกล่อมมากกว่าวุ้นที่ปรุงรสด้วยนมจืด ข้อเสนอแนะ 1. ข้อเสนอแนะในการพัฒนาโครงงาน 1. ในการทำจะต้องใช้การทดลองหลายครั้ง เพื่อให้ได้รสชาติและความนุ่มที่เหมาะสม ผู้จัดทำจะต้องบันทึกข้อมูลอย่างละเอียด เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง 2. ในการสร้างสรรค์ขนมหวานจากวุ้น สามารถทำได้อย่างหลากหลายมากมาย ขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละบุคคล 2. ข้อเสนอแนะในการศึกษาค้นคว้าครั้งต่อไป 1. ผู้จัดทำต้องการพัฒนาขนมหวานจากวุ้น โดยให้คงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยมากยิ่งขึ้น โดยจะมีการเพิ่มเติมสีจากธรรมชาติ เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้สีผสมอาหาร